แล้วอะไรพี่
มันเลือกพี่มาห้าเซตห้าพัน
แป๊บนึง
เฮ้ยดูพี่วีล่าดิทำห้าเลยนะ
อะไรมีวีล่าพ่อเขาไม่มีวีซ่า
กูกดอยู่ มึงเล่นกับกูก็นานเรียกเรียกยังเรียกชื่อกูไม่ถูกอ่ะ
เออนั่นแหละ
แต่ยังไงเรียกไปก็ไม่อยากไม่มีใครอยากเรียกหรอกชื่อเฮียเกิน อืม
ชื่อคนไก่มันก็อย่างเงี้ยพี่เรียกชื่อถูก
ถูกต้องไอ้บอมเอาไปเลยหนึ่งไลค์
แล้วมีตรงไหนนะ
โอ้พี่โดนยิงแล้วแม่ง
เรียกกระสุนกระสุนยิง กำลังวิ่งไป
ยิงเข้าหัวเต็มเต็ม
ว่าแล้วได้ยินเสียงอะไรแก๊ก ยิงด้วยยิงด้วยมันวิ่งมาหน้าอู่แล้ว
เออว่าแล้วเสียงอะไรยิงหัว
วิ่งมาฝั่งนี้แล้ว
โอ้ยวีซ่าตายแน่นอนจังหวะนี้
มึงรู้ได้ไงวะ เฮ้ย
โดนยิงโดนยิง
เฮ้ยในในพีดีพีดี
พี่ดีไหนวะพี่
มึงไม่รู้จักพีดีเหรอ
ไม่รู้จักครับพี่
นี่ทีหนึ่งพีดีก็บอกอยู่พีดี
เออโหเอาหัวกูเต็มเต็มเลยฮะ
โอ้บังเง่า
ตำรวจตำรวจ
ที่ไหนพี่มันอยู่ไหนนะ
ตำรวจตำรวจ
ตามขวด
จับแม่งเลยทัด
คุณอาจารย์อัปปะลากา
ในงั้นแหละเยเซนอ่ะถ้าไม่ใช่เซิร์ฟวีพีอ่ะ ไอ้งั้นแหละ
บ๊ายบายพี่ปล่อยปล่อยพี่เองตายเลย
อะไร เอามามามา
เฮ้ยระวังเพื่อนโดนโดน โดน
แตก
สวย
ที่หลังยิงแตกไอ้ตะโกนดังนี่หนวกหู
feeling feeling มาดิล็อกให้อยู่
ไก่กาอาราเล่ก็มาว่ะพี่มันอยู่
เดี๋ยวถ้า
มามา
ตรงไหน
พี่สอง
ฮะ
ถ้าพี่สองล็อกแล้วเขาเข้าไงอ่ะ
ล็อกอะไร
อ้าวเมื่อกี้บอกล็อกเขาอยู่ จ้าเลยแบตมันก็เต็มเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็หด
โอ้ยเหี้ยเหี้ย
พอแล้ว
ไอ้มึงจะไปไหนเนี่ยมึงเล่นอะไรของมึงอ่ะ
ปล่อยตายไปพวกมึง
ท็อป
เนี่ยฮัลโหลครับพี่สองพี่สองเป็นอย่างนี้ครับคอแคนไม่ทางด่าแคนมั่วนะฮัลโหล
อ่ะ เฮ้ยไก่กาอาราเล่
แอก โอ้ย